เอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม pokemon Unite กับ pokemon ตำแหน่ง Attacker ที่โจมตีแบบพิเศษที่มีชื่อว่าฟ็อกโกนะ การโจมตีแบบ boost จะแรงขึ้น ส่วน Ability ก็คือถ้าเกิดว่าเลือดเหลือน้อยนะ เวลาที่ใช้ skill แล้วเนี่ย มันจะมีลูกไฟพุ่งออกไปโจมตีเพิ่มเติมให้ ซึ่ง skill ไฟลุกตรงเนี้ยจะมี cooldown อยู่ที่ 15 วิปึ๊บ เป็นลูกไฟแบบพุ่งออกไปอัตโนมัตินะ skill 1ของฟ็อกโกเนี่ยจะเป็นการปล่อยไฟไปเพื่อทำ damage ส่วน skill 2จะทำให้ศัตรูโดน damage แล้วก็ slow skill 1จะไม่สามารถทะลุศัตรูได้ แต่ว่า skill 2ปึ๊บน่ะทะลุศัตรูได้นะสำหรับฟ็อกโกเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ประมาณ 6,000 เลือดพอๆกับนิมเฟียเลยอะกลายร่างครั้งแรกตอนเลเวล 4 แต่ว่ายังไม่ได้ skill เลเวล 5 ก็ยัง กลายร่างอีกครั้งหนึ่งตอนเลเวล 6 แล้วก็จะได้ skill มานะ skill แรกเพลิงอัคคี skill นี้จะเป็นการกำหนดเป้าหมายเพื่อปล่อยไฟไป ปล่อยไปก่อนโดน damage นะ แล้วมันก็จะระเบิดอีกรอบหนึ่งเลเวล 7 ได้อีก1 skill นะ วงล้อไฟ skill นี้จะเป็นการกำหนดเป้าหมายเพื่อทำ damage กับศัตรูและจะทำให้ศัตรูแบบมึนอะโดน stun ต่อให้ปล่อยไม่โดนศัตรูนะ skill นี้มันก็จะวิ่งไปหาศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อทำ damage ซึ่งเมื่อกี้ damage จะอยู่ที่ 1,100 แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยโดนไปเลยนะ ปล่อยโดนไปเลย damage จะอยู่ที่ 900 จะได้อยู่ใน move ต่อเลเวล 9 เพลิงอัคคีแบบอัปเกรดจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น วงล้อเพลิงแบบอัปเกรดท่านี้ก็จะแรงขึ้นเหมือนกัน อยู่ใน move จะเป็นการจุดพลุนะเพื่อทำ damage ต่อเนื่องแล้วก็ slow คู่ต่อสู้ แล้วศัตรูที่อยู่ในวงเนี้ยก็จะโดนลดการฟื้นฟู ดูเลือดที่คาบิกอนฟื้นฟูนะ ความเร็วในการฟื้นฟูก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้อยู่ใน move Magic Cut Flame เนี่ยจะเป็นการปล่อยไฟซึ่ง skill นี้ไกลมากทุกคน แต่ว่า skill เนี้ยไม่สามารถทะลุศัตรูได้นะท่าต่อมาคือ Nitro Charge ท่านี้จะเป็นการสไลด์ถ้าเกิดว่าสไลด์ไม่ใกล้ใครเลย มันจะไม่มีลูกไฟเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าสไลด์ไปใกล้ใคร มันก็จะมีลูกไฟออกมาทำ damage 3 ลูก ซึ่งสามารถใช้กับ creep ป่าก็ได้นะ skill นี้สามารถทะลุกำแพงได้ เวลาที่ใช้โดนศัตรูจะทำให้ศัตรูโดน slow ด้วย ซึ่งทีเด็ดของ Magic Cut Flame เนี่ย คือการที่มี skill แบบอัปเกรด เวลาที่ใช้ skill นี้โดนศัตรูแล้วอ่ะ มันจะเป็นการลด cooldown ให้กับ skill อื่น อย่าง Nitro Charge ไปเสร็จแล้วก็ Magic Cut Flame เห็นไหม cooldown มันน้อยลงเว้ยปึ๊บ ไอ้ย่า2วิอ่ะสำหรับการ combo skill เนี้ย ผมว่าน่าจะประมาณนี้ สไลด์ Nitro Charge ไปแล้วก็ยิงไฟไปเว้ย มันก็จะช่วยลด cooldown ปึ๊บ แล้วก็ตีอีกนิดนึงปั๊บ Nitro Charge แบบอัปเกรดเนี่ยเวลาที่ใช้ท่านี้แล้วจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นแป๊บหนึ่งกดตอนเขาเผลอนับ5ถอยหลัง5 4กดเลยจับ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 ปั๊บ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  อ้าวห้องญี่ปุ่นโอ้ my god <laughs> ไอเทมที่เซตไปก็ประมาณนี้นะยังไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าคือตอนแรกเนี่ยผมกะจะเล่น Nitro Charge ด้วย แต่ดูทรงแล้วไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะเล่นสาย skill แล้วกันนั่นไงว่าแล้วเฉียว ping ประมาณแบบครึ่งวิ นะเป็นไงแยกออกระหว่าง1วิกับครึ่งวิ เฮ้ยก็พอเล่นได้อยู่ไม่ได้ ping มากหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าโอ้ ping <laughs> กะจะพูดเลยถ้าเกิดว่าผมเนี่ยตายน้อยจะบอกว่า ping น้อยเว้ย เฮ้ย โอ้โหโคตรจะ ping อ่ะ สุดๆไปเลยครับท่านบ้าเฮ้ยเฮ้ยนี่แกกล้ามาหลับตรงนี้เหรอคาบิกอนหนีเดี๋ยวตายไม่ใช่อะไรหรอก เห็นมันเลือดน้อยขนาดนั้นแต่เอาจริงแม่งผมตายนะเว้ย เพราะว่าผม เสียดายกอหญ้ามันปิดซะก่อนแฮปปี้นัทไม่มีเลือดแท้งไง จะเข้าไปก่อนผมว่าผมก็มีเปอร์เซ็นต์ตายสูงอะ ปึ๊บเดิน ปึ๊บเดิน ปึ๊บเดินมันจะ delay นิดนึงอะ แฮปปี้นัทบอกมึงเล่นอะไร ทำไมไม่มาเอา creep เฮ้ย skill ไกลนะเว้ยเลเวล4นะแล้วยังไงล่ะ โอ้ยป่าเข้ามา ป่าเขาคือจูเนเปอร์ แฮปปี้นัท โอ้ my god ถอยเลยไม่ถอยผมตาย เฮ้ยเฮ้ยพึ่ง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 อยากได้พึ่งไอ้ก้อนไอ้ชั่ว แกนี่มันเลวจริงๆเลยเนี่ยที่บ้านไม่สั่งไม่สอนเหรอทำไมชอบเป็นขโมย ไอ้ชั่วเอ้ยโอ้โหโดนมันฮึดสู้อ่ะ ก็มาดิครับผมรอขโมยคลิปเขาดีกว่ามันจะมาขโมยคลิปผม บ้าเอ้ย แฮปปี้นัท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 ตายมึงตายมึงตายกูเนี่ยก็จะตายโอ้ my god เรียบร้อยก้อนมึงจะไปไหนอะก้อนเอาดิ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  เอาสิเอาสิ เอาสิก็เอาก็เอาไอ้ เบอร์รี่เกิดมาแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย เล่นมันเล่นมันเล่นมันเฮ้ย โอ้โหมันกระโดดหนีไม่เฮ้ยถึงไหมไอ้ จูเนเปอร์มาแล้ว ถอยถอยถอยใจเย็นใจเย็นเฮ้เดี๋ยวนะเล่นถูกสายหรือเปล่าวะเนี่ย Magic Cut Flame ฮัลโหลอันนี้มันสายสไลด์นี่ จริงๆผมจะต้องเล่นไอ้นี้เว้ย อัคคีเพลิงสลาตันเอาไม่เป็นไร ในโตชาร์จก็ได้ อ้าวผิด step ไปหมดเลย <laughs> มันเป็นเพราะว่าแบบเกม delay ไง มันเลยทำให้การ ตัดสินใจของผมเนี่ยช้าเว้ย ใจเย็น โดน เดี๋ยวนะขึ้นไป แล้วจะเข้าไปทำซากอะไร <laughs> แบบอัปเกรดเท่านั้นมันถึงจะลด cooldown สไลด์เข้าไปแบบไม่สนใจอะไรใครเลย เออ รอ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 ไม่ได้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  เฮ้ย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 สไลด์หนี โอ้แล้วเสียให้จูไดเปอร์ไปโอ้แล้ว skill ดักอะไรเขาไม่โดนเลยร้อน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 พลาดแล้วพลาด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 อย่างแรง โคตรจะพลาดเลยดีนะจูไนเปอร์ยิงไม่โดน โอ้กูโดนผลักอีกแล้วโอ้ my god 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 หัวร้อนโอ้แล้วมัน ping อ่ะแล้วผมอัพ skill ผิดสายเอานะผมจะต้องเลเวล11ให้ไวที่สุดเว้ย โลตอมอยู่ด้านบน เออ เออ สไลด์อุ้ย สไลด์ไม่โดนใครเขาเลย สไลด์ลงมาสวย โอ้แล้วโดนจูไนเปอร์เข้าไปเอาเดี๋ยวกูโดนพุกูโดนพุ พุมันทำ damage เรื่อยๆไอเราก็เที่ยวชม งานเทศกาลซะเพลินเลยอ่ะคาบิกอนเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ ให้เต็มที่เลยนะมึงอ่ะ เออ เป็นไงล่ะวิแรงอยู่นะเลเวล8ได้พูมาแล้ว4 นาทีเพิ่งได้พูน้ำตาไหล ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับใครเขาเลย เอ๊ะทีมญี่ปุ่นนี่เขาไม่เน้นเอาโลตอมนะเว้ยผมว่าเขาน่าจะกะเวลา เออ ตีมัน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 เอานะเออเป็นไงเรา เออ เอออะไรของกูวะเนี่ยได้อยู่ น่าจะได้เต่าตัวแรก ตัวแรกบ้าเลยนี่คือเต่าตัวที่สองมาแล้วอยู่ในมุฟเลย เออ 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 เฮ้ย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 โอ้ skill ผิดอ่ะ โอ้ my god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  เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้ทำแต้มเลยนะ27แต้มไปก่อนโอ้โหอ้าว ในโตชาร์จไปก่อนแล้วค่อย magic cut frame เฮ้ยเกมนำว่ะ บ้าเอ้ย นี่มันเป็นเพราะผมอย่างนั้นเหรอเนี่ย เกมเลยนำไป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 ด้านบนเลยทีมบอกเล่นให้รู้เรื่องหน่อยมาเอาโลตอมให้ไว ปึ๊บแล้วก็ ไอ้ยอเป็นไงเรา มาช้าแต่ได้โลตอม เฮ้ยทีมบวกเหรอ เดี๋ยวนะ ยังไงอะ ทีมล่อซื้อหรือว่าอะไรยังไง ตัดสินใจไม่ถูกทีมตายไปแล้วหนึ่งตัวแฮปปี้นาร์ดบอกเอาทันเดอร์เดี๋ยวดูก่อนว่าคนญี่ปุ่นเขาจะเอาอย่างไงกัน โจมตีก่อนหรือ เอาไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลย เออ ได้ปะผมว่ารอบนี้ได้ยืนตำแหน่งสวย เออ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออเอานะ ได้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 มันกระโดดมาแล้วมันอยู่ด้านบน นะหนีอุ้ยเกือบตาย เป็นไงเราคิวตัวแรกหรือเปล่าเนี่ย ผมได้แค่ skill แต่ skill อยู่วงนอกกูก็โดน thunder ค่ะเขาตายเยอะนะโอ้โหนั้นเรียบร้อยนะ kill ไป4ตัวยังไม่สะใจเลยอะ เดี๋ยวรอทีมเขามาบุกก่อนไม่อยากออกไปนอกป้อมดูเพื่อนตายตัวผมนี่มันเลวร้ายเหลือเกิน สวัสดีเอาไปอยู่ใน move ของฉัน สวัสดีครับพี่ก้อนเฮ้ย เฮ้ยอ้าวอุ้ยเกือบตาย เฮ้ยอึ๊บ โอ้โห ช็อตสุดท้ายเกือบตายแล้วดีนะได้ buddy barrier kill ไป5ตัว จ่าย damage 63,000โอเคผมว่า damage น่าจะเยอะอยู่โอเคสำหรับใครลองซื้อตัวนี้มาเล่นแล้วมีความรู้สึกอะไรอย่างไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะทุกคนลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่มารับชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม